อุบาจานยร์ที่เป็นที่เาคารพนับถือก็อไปว่งโรยไปเรื่อยๆเ,เราจะมาอยู่ด้วยความประมาทมันสมควรกับทำเลยความประมาทเป็นเรื่องเหมาะสมกับเรื่องของงี่เลสซึ่งท้ายสัตว์โลกจมในวัฏฏของสารมามากเท่าไรก็เพราะความประมาททั้งนั้นการปฏิบัติหาความจริงจังไม่ได้ ทมไม่ใช่ของปลอมกับหาความจริงจังไม่ได้นั้นมันจะเข้ากันได้อย่างไงทำเป็นของจริงการปฏิบัติต้องจริงด้วจริงทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นชื่อว่าธรรมเป็นความชอบธรรมแล้วจริงทุกอย่าง,าาง,ก,างการละก็จริงการบำเพ็ญอัยการละการถอนก็จริงไม่จริงไม่ได้ ดูมือเพื่อนนองผมอินน่ละอาใจก็โดยลําดับลำดับนั้นเองก็บวกลบคูณหารอยู่ตลอดเวลาเกี่ยวกับเพื่อนที่มาอาศัยเราทุ่มเทลงเต็มความสามารถทุกแง่ทุกมุมนอการกอบรมสั่งสอนที่เคยปิดดังลีลลัตถึงข่าวเปิดเปิดเต็มที่เปิดหมดหัวอกเปิดหมดตับหมดปอดให้หมู่เพื่อนได้ฟังให้มันถึงเหตุถึงผลถึงความจริงซึ่งมันมีอยู่ในหัวใจของทุกคน มันจะมาเราหล่อแหลกแหลกมันใช้ได้ที่ไหนเห็นยังในยถาสัพพีเท่านั้นก็ไม่ถูกมีแสดงเห็นความหลอดแหลกความเหลวไหลของเจ้าของมากเพียงไรไม่สนใจเห็นว่าไม่สําคัญก็คือตัวเองไม่สําคัญนั่นเองจึงเห็นสิ่งใดที่เป็นสาระเล่านั้นไม่สําคัญมันขึ้นอยู่ที่ไหนไม่ขึ้นอยู่กับตัวของเราเองยถาสัพพีบทธรรมต่างๆเหล่านั้น เป็นอาจเป็นธรรมใครจะนํามาเป็นประโยคน์ก็ได้ไม่นํามาทำเหล่านั้นก็ไม่มีสูญหายอะไรไม่เสียหายอะไรไมันเสียหาย,ยที่บุคคลมันมันดีอยู่ที่คนไม่ดีอยู่ที่คนการพูดไม่ถูกต้องตามหลักของธรรมหรือการปฏิบัติไม่ถูกต้องตามหลักของธรรมเขาวินัยจะเป็นความเสียหายจากํำแต่วินัยได้อย่างไร ก็ต้องมาเป็นความเสียหายแต่ตัวผู้ปฏิบัติตามทมนั่นสิไม่ถูกทำต้องเป็นความเสียหายส้นหลับเราอเองเนแต่ทุกแง่ทุกมุมให้รู้เรื่องของสิ่งที่เกี่ยวข้องวพวันอันจะยังตนให้ตกต่ำลงไปมันอยู่เสมอนะมันมีอยู่ตลอดเวลาตัวเองไม่ทราบเนี่ยสำคัญไม่ทราบว่ามันมันเป็นสิ่งกดทวงภาษา ธรรมะท่านนี้บอกมันเป็นที่เล่เราไม่รู้ไม่ทันมันเหงนั้วยที่เขาต่อยกันถ้าต่อยถูกที่สําคัญที่จุดไหนก็ตามก็คือผู้ต่อสู้นั้นไม่ทันนั่นเองรู้ไม่ทันรับไม่ทันจึ่งต้องเสียท่ามีเรารู้กลมายาของกิเลสไม่ทันมันแล้วจะไม่เสียท่ามันได้อย่างไร เดินเดินนั่งนอนมีแต่อาการของความเสียท่าให้กิเลสทั้งนั้น mm hmm. มีผ้าไหนที่ถ้าเลือต่อสู้กิเลสอยู่นั้นมีเล็กนิดเดียวมีน้อยนิดเดียวแล้วจะไปหวังเอาชัยชนะจากความน้อยนิดเดียวนั้นได้อย่างไรอัน mm hmm. พูดไปพูดไปขอเรื่องกิเลสมันก็ต้องเสกขึ้นมาอีก mm hmm. เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นกิเลส ว่าท่านดุดาว่ากล่าวที่ทํใช้อะไรไปอย่างนันที่เลดไม่ชอบเรื่องอย่างนี้เพราะเป็นเรื่องกระเทือนที่หนึิที่เลดจะชอบอย่างไงแต่เป็นเรื่องที่ถูกทาเมื่อเราไม่รู้กฎมายาของจิเรดมันก็ต้องคิดอย่างนั้นนีืเรารู้ไหมเรื่องอย่างนี้อุบายวิธีแก้ทิเลดก็สอนนั่นเนี่ยหนักเบาขนาดไหนเป็นอุบายของการแก้ทีเลศทั้งนั้นแล้วไมไ่หาเรื่องความเสียหาย ทิดหายผลปี้ไม่ดีไม่งามอะไรมาสองสอนมึกเพื่อนจะหนักเบามากน้อยเทียงไรไมีเป็นเรื่องของอุบายของการถากถางกิเลสซึ่งเป็นข้าศึกต่อตนอยู่ทั้งนั้นแล้กิเลสที่มันเป็นข้าศึกต่อทนก็แทรกเข้ามาขวางทำเข้ามาก็ขวางตัวเองนั่นแหละไม่ให้เข้าถึงทมได้มีผลสุดท้ายประจมไปตามมันไม่รู้ตัวเลยไม่ว่าไงอยู่ตามลําพังมันก็ไม่ได้เรื่อง คุครูบาอาจารย์แนะนํสั่งสอนแทนที่จะยึดจะถือเอาไปเป็นหลักเป็นเกณฑ์แต่ตัวเองในฐานะที่ควรจะได้ซึ่งไม่สุขวิสัยมันก็ไม่ได้แล้วเราจะเอาความหยุดความดีจากอะไรมันก็นเหลียวไหลไปยังน้นก็เคยบอกเสมอว่าบวชนั่นอนะ่ะเราน้าบวชที่เลดไม่ได้บวชที่เลดกับทาเป็นฆ่าศึกกันอยู่เสมอแม้ในขณะที่บวชมันก็ยังต้องเป็นฆ่าศึกมันไม่เคยมาเป็นมิตรกับเราเลย เหตุจะไหนหลังจากการบวชไปแล้วมันจะไม่เป็น่าสศึกต่อเราอยู่ตลอดเวลาถ้าเราไม่แก้สิ่งที่เป็น่าสศึกล้วจะแก้อะไรเวลานี้สิ่งที่เป็นคุณแล้วไม่ได้เป็น่าสศึกต่อเราจึงเรียกว่าคุณสิ่งใดที่เป็น่าสศึกสิ่งนั้นไม่ใช่คุณต้องเป็นพิษเป็นภัยต่อเรามากน้อยตามสิ่งที่มีอยู่นั่นแหละเป็นพิจารณาผู้ปฏิบัตินี่ก็ลดลงลดลงกําลังบางชาติ กิจการมันถอยเข้ามาถอยเข้ามาโดยลำดับลนาไม่อยากรับภาระทุลังอะไรอยู่โดินาพังเจ้าของให้มาเป็นความสะดวกยิ่งกว่าการเกี่ยวข้องกับผู้คนมากน้อยผ่านนแค่ไหนก็ตามมันเป็นเรื่องที่สุด้รับความลาบากนะเพราะกําลังมันลดลงทุกทีท,กทุ่ท,ทีอะไรมาสั้มปัดสัมพันเล็กน้อยมันทุกได้ง่ายนิการได้ง่ายทุก กทุกด่างกายนั่นแหละใช่ไมันก็รู้ได้ง่ายสิั้นวันหนึง่งวันหนึ่งมันอยู่ตามลาพังสะดวกสะดวกไม่ยุง่งกับอะไรความยุ่งอะไรนั่นล่ะเพื่อนจะมาฟังการอบรมก็ให้กินให้จังเขาจปฏิบัติสติเป็นของสําคัญเคยพูดเสมอนี่เว้นไม่ได้ขาดไม่ได้สติเป็นพื้นแห่งความเพียรจริงๆ ดังนั้นก็ปัญญาตามกันมาข้างนอกข้างในจะทําอะไรควรพินิจพิจรารณาความเคยพิพจารณาอยู่เสมอเป็นนิสัยที่จะสั่งสมตัวขึ้นให้มีความแก่กล้าทางด้านปัญญาเวลาเรานามาใช้พิจารณาทางด้านธรรมะโดยตรงเอ็นพิจารณาเรื่องวิปัสสนานมันก็ไปได้คล่องตัวไปได้รวดเร็วว่าทีจ่จะจบมาฝึกอทีเดียวให้เป็นทีเดียว ติดการงานใดก็ตามสติให้มีความจดจ่อต่อเนื่องกันเสมอกับงานนั้นๆนะพิจารณาทางด้านในงานนั้นก็ต้องมีความค่าควรพรินี้พิจารณาไปตามด้วยเวลาเข้ามาพิจารณาภายในมันก็ง่ายสติก็อยู่กับตัวอยู่แล้วเคยฝึกกันอยู่แล้วก็ไม่ยากปัญญาก็เคยพิจารณาอยู่แล้วมันก็คล้องตัวไปอะไรก็ไม่ได้เรื่องแต่จะ หวังจะตักัวงมรุญผ,ผ่านหวังเฉยเฉนไม่เกิดประโยชน์ถ้าประโยชน์พยายามไม่สืบเนื่องกันในความชอบธรรมที่ควรจะความจเจริญของจิตมันก็จเจริญไม่ได้ขอให้พากันเข้าใจงานของพระเรานี่คืองานภาวนางานต่อสู้กับวิเลกเป็นงานอันเยี่ยมเป็นงานที่ถูกต้องเหมาะสมอย่างยิ่งไม่มีงานอื่นใดที่จะยิ่งกว่างาน พิตตภาวน,น,า,นานี่เลยสาหรับางานอื่นก็ทําไปเท่านั้นพอได้อาศัยอย่า้เรื่นดๆดัน,นๆเพ่นปั่นๆการประกอบความเพียรให้ออกินเอาจังเราไม่เห็นความเรื่อยนดันๆเพ่นๆปั่นๆไปตามกระแสของกิเลสฟัดไปเหวี่ยงไปซัดไปถูไถยไปว่าเป็นสิ่งประเสริฐเลิ่นเลยอะไรเลยมีแต่ความสุขสองเมตถานั้นเมื่อมองไปเห็นอากาศปิยาอย่างนั้นจะอยู่กับรายใดก็ตาม มันเป็นนักต่อสู้อยู่เสมอทุกข์ค่ายก็ทุกขี่ทุกเพื่อสู้กิเลสมันเป็นความเสียหายล่มจมที่ตรงไหนการนอนจมอยู่กับกิเลสนอนใจอยู่กับกิเลสมันเป็นของดีเมื่อไหร่โลกนี้เคยจมกันอยู่อย่างนั้นแล้วมันมีอะไรเป็นของแปลกของอศัศจรรย์ในโลกนี้พิจารณาให้เห็นตามหลักธรรมนี้เ้ยอะไรประเสริฐในโลกนี้ยิ่งกว่าธรรมะถ้มันฝังให้ทาเลยปรากฏขึ้นในใจเราที ปรากฏขึ้นมากน้อยจะเห็นความเด่นขึ้นเด่นขึ้นเดือนดับของจิตใจของธรรมที่สัมผัสสัมพันธ์และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันอยู่เสมอนี่แล้วที่ท่านต่อยเมื่อทำโผล่ขึ้นมากน้อยอย่างไรธรรมนี่เหนืออะไรที่ควรจะปล่อยนั้นได้ก็ต้องปล่อยนั้นโดยลําดับเพราะธรรมเป็นของประเสริฐโดยลําดับอยู่แล้วเพียงขั้นใดปรากฏขึ้นมานี่ก็ควรเหนือกับโลรกรมิตรอันใด มันก็ปล่อยของมันไปโดยลำดับเขาขั้นละเอียดก็ปล่อยละเียรก็ไปโดยลำดับลำดาจนกระทั่งไม่มีเหลือเพราะอะไรถึงปล่อยเพราะอันนี้ดีกว่าสิ่งน,นั้นจะยอมถือสิ่งน,นั้นมาแข่งสิ่งของวิเศษได้ยังไงเพเหมือนกองหูกองพูดนัามาแข่งทองคําทั้งแท่งมันควรกันได้หรือเนี่ยทๆก็รู้คุณค่าของทองคําทั้งแท่งกับมูพูดกองหนึ่งนั้นนมัเป็นงไง เวลามันเทียบมันเข้ากับเทียบอย่างนั้นมันปล่อยมันเองรู้เองอันใดที่ DNA, ทดีในตีโชกันเหนือกันเหนือกันมันก็ปล่อยไปทางเหนือไปทางเหนือทั้งนั้นเลยมันไม่ลงทางต่ำเวลามีคุณค่าเหนือกันอันนี้มันมีแต่กิเลสเหนือจิตเหนือใจเหนืออัตถธรรมทำผล่ขึ้นไม่ได้แล้วจะเห็นอะไรเป็นของประเสริฐเป็นของแปลกประหลาดอัศจรรย์พอจะนํามาแข่งกิเลสมันก็นไม่มีอะไรจะแข่งเนียมีแต่กิเลสเหยียบย่ำทำลาย อธรรมอยู่ภายในใจซึ่งควรจะเกิดขึ้นได้จากผู้ปฏิบัติแต่มันเกิดขึ้นไม่ได้เพราะความนอนใจความตายใจความเอาสุขเป็นสุขก่อนหามนั่งอยู่เฉยๆสบายนอนอยู่เฉยๆสบายไม่ต้องกดขีบ่บังคับไม่ต้องทร,รมานฝึกฝนตนมันเป็นความสะดวกสบายนั่นเป็นเรื่องของกิเลสทั้งมวลก็เหยียบย่ำตลอดเวลาแล้วหาของวิเศษวิโสอะไรที่มาเป็นคู่แข่งอธรรมโอ้คู่แข่งกิเลสละนันก็ไม่มีนี่เรื่องมันไม่ปรากฏในใจเป็นี เราจะไปคิดจะไปค่าเรื่องมรรคผลนิพพานมีหรือไม่มีให้ดูที่สัจธรรมมีอยู่ภายในใจของเรานี่แหละตัวยืนทายืนยันมรรคผลนิพพานอยู่ตรงนี้นี่แหละ,ลละเป็นเครื่องยืนยันมรรคผลนิพพานอยู่ตรงนี้อยู่ในท่ามกลางแห่งสัจธรรมท,ทุกสมุทัยเป็นเครื่องผูกมัดเป็นฝ่ายท้าศึกนิโรธมรรคเป็นฝ่ายแก้ฝ่ายถ,อ,ายถ,อ,ถอนฝ่ายดับทุกนินจเริญมรรค คือความภาคเพียรสติปปัญดาเป็นน้ำขันขึ้นผ่าในใจของตนหนึ่งเป็นการบุกเบิกสิ่งที่ปิดบงังหุ่มหอ่อทั้งหลายภายในใจิตใจคือสมุท,ทยัยให้จางลงไปโดยลําดับลำดับครว่าน,นิโรธคือความดับทุกข์ไม่ต้องบอกเมื่อที่เรียนดับไปมากน้อยความดับทุกข์นั่นก็เป็นไปตามนั่นแหละเป็นจิตญาณเท่านั้นทำสองอย่างเป็นเครื่องจิดก,กันมาผลผานิพพานไม่ใช่ยินฟ้าอากาศ การสถานที่เวลาเวลาที่ไหนที่จะมาจิบขวางม,มากกว่าผลนิพพานสมัยนู้นสมัยนี้สมัยไหนจะมาเป็นข้าศึกต่อว่าผลนิพพานไม่มีนอกจากทิเลสเท่านั้นเป็นข้าศึกต่อว่าผลนิพพานทิเลสคือะายคือสมูทายนันท่ราคาตฆาตตาตตะตตาพินานินีส่วนใหญ่ก็คือว่ากาเรื่องใหญ่ที่ดังคืออะไรการมาตัญหาภาวะตัญหาีิบภาวะตัญหาความอยากความวิ่งรน,นไม่มีเวลาหยุด <c oughs> ยังเลยไม่หาความอื่นพอไม่ได้ก็คาะกีดลัปัญหาเี่แต่ให้มันมากเท่าไหรมันก็ไม่พอเนี่ยตัวผิดปิดกั้นมาขุนินพันธุ์อยู่ในหัวใจของเรานี่ไม่ได้อยู่ที่ไหนทุกเ์ยอนเกิดขึ้นอยู่เสมอเพราะหน้าของสมุทัยเป็นผู้ผิดขึ้นมามากคือข้อปฏิบัติเป็นเครื่องทําลายสมุทยัยผิดขึ้นมาแก้กันนี่ทําฝ่ายแก้มีอยู่สองคือมากกับนิโรธมีเท่านี้อย่าไปหาจะไปฆ่าตมหมายที่อื่นที่ใดจะไปหาตะกุบเงา เงามันอยู่กับตัวมันอยู่กับเราจะแทะปต่หาตะคุกเงาทาไมของจริงอยู่กับเราเงานั้นของจริงเมื่อไรมันเป็นของเทียมเทียมขึ้นมากับตัวของเราเองที่เรียกว่างเงาเมพลนิพพานอยู่ที่นั่นที่นี่นั่นหละเงาตัวจริงอยู่ที่นี่ทิ่เลีเวลานี้เป็นยังไงสมัยไหนทิเลีมันไปอยู่กับสมัยนู้นสมัยที่ที่ไหนเราเคยเห็นไหมไปอยู่กับต้นไม้ภูเขาอยู่กับเินพระอากาศที่ไหนหรือดินน้ําลงไฟที่ไหนไม่เห็นมีมันอยู่ที่หัวใจ มันมีการมีสมัยไหมที่เด็ดข้อบหัวใจของสารโลกไม่มีเมื่อเป็นเช่นนั้นผู้ที่จะแก้ที่เด็ดจะไปหาการสถานที่ที่ไหนบําเพ็ญทำอันจึงจะทำที่เด็ดมันมีอยู่ที่ตรงไหนก็ฟาดตรนู้นที่ตรงนั้นเลยสติปัญญาศรัทธาความเพี่ยนทุกข์ก็ยอมรับว่าทุกข์ก็รับทำงานทำไมจะว่าไั่ทุกข์หรือเข้าสู่สงครามต่อสู้กับที่เด็ดทำไมจะไม่คือเ็ายอมยอมรับถ้าจะเชื่อทำพระพุทธเจ้าก็ต้องยอมรับพระพุทธเจ้าเคยทุกข์มาแล้ว ไม่ใช่ผู้ล่างมือควายเปิดแล้วมาสอนพวกเราให้รับเป็นกองเป็นกองทุกข์อย่างนี้ด้ียวความตะเกียบตะการเพราะความเพียรลําบากลาบนพระพุทธเจ้าในล่างมือเปิดสาวโลกทั้งหลายล่างมือเปิดมีที่ไหนองค์ไหนจะจะสลดสลายก็ม,มีมีมากมายดีตยเพราะความทุกข์ความ,ววามลําบากในการต่อกบความภาคเพียจรจึงได้เป็นผู้พิเศษขึ้นมาทา่านพิเศษขึ้นมาด้วยทางแถวนี้เนินหนักก็สู้ชื่อว่าเป็นนักรบแล้วไม่ถอย มีทางของศาสดาทางภาษาวกที่เป็นธกษณะของพวกเราท่านำเน้นอย่างนี้เราจะเดินทางไหนท่านเคยสําเร็จผลในทางไหนท่านก็นําทางนั้นมาสอนเราเพราะทางอื่นไม่มีใครจะฉลาดยิ่งกว่าะูุที่เจ้าภาษาวกท่านที่นำรรมาสั่งสอนโลกทางฉลาดแหลมคมขนาดไหนแล้วเลือกเส้นหมดแล้วว่าทางใดไม่เหมาะนอกจากทางคือมัชชิมาปฏิบาาังงานี่เท่านั้นเป็นทางที่เหมาะสมกับการแก้ที่เหลืจึงได้กระทานทํนนามหลอมวไว้ ในพวกเราทั้งหลายเรกปฏิบัติถามวผลนี้พานีอยู่ที่ไหนทำมาอยู่ที่หวัวใจแต่งที่มันมืดมนอุตการอยู่ที่ตรงไหนความมืดมนอุตการนั่นแหลเป็นสิ่งที่ปกติบางความสว่างกระจ่างจแจ้งแห่งความจริงคือธรรมทั้งหลายซึ่งอยู่พันในจติตใจดวงเดียวกันมาเปิดออกมากน้อยกับสว่างกระจ่างแจ้งขึ้นมาเปิดออกเต็มที่มันมีย่เรยตัวใดเหลืออยู่เลยความมืดก็ไม่มีเลยัอนจะถามหาความสว่างภายในใจที่ไหนจึงอารมโกรตปาริทัน่ะในธรรมจักกับพระสูตร ระวัง,ลงโลกทั้งกลางวันกลางคืนได้แก่อะไรก็ได้จะเอเตโทธโมซึ่งมีอยู่ภายในใจดวงเดียวกันนั่นแหละท่านไม่มีหละคําว่ามืดว่าสว่างเหมือนเมื่อวันปีเดือนนี่ไม่มีจิตดวงนั้นต็ลงได้สว่างแล้วสว่างไม่มีกิเลสตัวใดเข้าไปครอบได้เลยมีที่ใจแต่ไปฆ่าเป็นหมาสิ่งที่ปกคลุมหุ่มหอ่อ ทั้งภายนอกภายในก็เคยอธิบายให้ฟังแล้วดูเสียงกลิ่นเครื่องสัมผัสแต่และอย่างละอย่างเป็นสิ่งที่จะยึดจะถือได้เพราะอำนาจของกิเลยาให้สําคัญมันหมายให้รักให้ชังให้เกลียดใ,ให้โกรธในสิ่งนั้นเกลียดก็ติดได้โกรธก็ติดได้รักก็ติดได้ชังก็ติดได้เพราะเป็นเรื่องของจิเลยด,ด้วยกันมันติดกันได้ไง,งา่ายๆความไม่เกลียดไม่โกรธไม่รัก,ไม,รกไม่ชังนี่คือธรรมเราจะพิจารณาให้ถึงแก่นแห่งความจริงคือไม่รัก ไม่ชังไม่เกลียดไม่โกรธเพราะทราบตามความจริงทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนี่ยมันเป็นของลำบากนี่แหละทาแท้เป็นอย่างนี้แต่ความลักความชังความเกลียดความโกรธเป็นของปลอมทั้งนั้นที่แชกอยู่ภายในจิตไม่ใช่เป็นเรื่องแท้มันจึงทําจัดโลกให้ได้รับความทุกข์ความลำบากเพราะความลักก็มีเพราะความชังก็มีความเกลียดความโกรธก็มีทุกข์ด้วยกันทั้งนั้นพิกจา่างหนึ่งก็เป็นหนึ่งพิกจย่างหนึ่งก็เป็นหนึ่งร้อยสรรพัายในของกิเลส็กจนไปหมดมันเวลาจะแหลมคมยิ่งกว่าจิ ้ารมันใช,ช้สติปัญญาให้แหลมคมกว่ามันไม่มีทางแก้มันได้ต้องฟัดตันลงยานีนอกจากความปกปิดกำบังภายนอกที่ยึดในเถืองมงาแบบมืงองายแล้วมันก็ยังมีในขันอีกรูปคือร่างกายนี้เวทนาสัญญาสังขาอีอยู่าความสุขความทุกข์เฉยๆมีอยู่ทั้งทางร่างกายและจิตใจ ามาทั้งถึงวิญญาณสิ่งเหล่าน musician, ี้เป <ını S 2> ็นเครื <deciding> ่องปกปิดกำบังความความจริงธรรมของสิ่งหน้าทั้งนั้นเพราะกิเลสถือเป็นเครื่องมือทั้งหมดและสิ่งเหล่านี้เป็นนิบากของกิเลสที่เกิดขึ้นมาจากหน้าของกิเลสนิบาสของกิเลสก็คือร่างกายนี้สัญญาตังขาวิญญาณก็เป็นเครื่องมือของกิเลสตัวกิเลสขัักันออกมาให้สําคัญมั่นหมายต่างมันเป็นเครื่องปกปิดกำบังมรรคผลนิพพานได้ทั้งนั้นเพราะนัานจึงต้องเอิดให้รู้ ให้เห็นความจริงแล้วปล่อยกันไปโดยลาดับรูปมีอะไรบ้างในรูปนี้นะเปิดเข้าไปด้วยกองแตกภาพผีดิบทั้งคนทั้งคนทั้งคนทั้งหญิงทั้งชายที่นาเห็นตางจริงแล้วมันก็เปิดทั้งมันเองล่อยทั้งมันเองเมื่อปล่อยลัไปมันก็ชัดแจ้งลงไปเรื่อยๆแล้วจะไปติดอตรงไหนเหมือพิจารณารอบขวามิดหมดแล้วมันก็เปิดเผยเต็มที่ เป็นหลักธรรมชาติทั้งตัวเองถามหาที่ไหนที่มีมรรคผลนิพพานเหมือนเราเดี๋เราอยู่วัดป่าบรรดาจะไปถามวัดป่าบรรดาที่ไหนอีกผู้อยากมาวาัดป่าบรรดาเมื่อมาถึงวัดป่าบรรดาแล้วอยากไปที่ไหนอีกวัดป่าบรรดาอยู่ไหนงันอยากไปวัดป่าบรรดาที่ไหนอีกนั่นก็หมดความอยากนี้ออยากความอยากของธรรมอยากเพื่ออิ่มพอนั่นเองไม่ได้เหมือนความอยากของทีเลยความอยากของยเลศหาความอิ่มพอไม่ได้ ความอยากของธรรมนี่มีความอิ่มพอได้พอถึงที่แล้วก็หาอยากหาอยากเป็นลาดับลำดาไปถึงจุดไหนก็หาอยากจุดนั่นถึงจุดไหนหาอยากจุงนั่นถึงที่สุดบิดพุดพ้นแล้วหาอยากโดยประการทั้งปวงแม้นิพานก็ไม่อยากอยากแต่หาอะไรนิพผ่านคืออะไรันก็รู้เองนะเราพูดไปพูดไปมันอดไม่ได้นทำไงก็พูดไม่หนักเล่นไปตามเรื่อง คือมันกนระกเทือนกันส่งจิตออกข้างนอกรู้ภายในถ้าส่งออกนอาก็ออกส่งไปเทียบเทียงในเหตุในผลในอในิธรรมเพราะเป็นธรรมทั้งข้างนอกข้างในถ้าจิตผู้พิจารณานี้เป็นธรรมเป็นได้ทั้งข้างนอกข้างในเช่นเดียวกับสมุนไทยัยมีได้ทั้งภายนอกภายใน่ดได้ไปเรื่อยเป็นได้ทั้งนั้น ข้างนอกก็เป็นได้ข้างในก็เป็นได้ที่จะเป็นธรรมข้างนอกก็เป็นธรรมข้างในก็เป็นธรรมเพราะฉะนั้นผู้มีสติปัญญาจริงได้ประโยชน์ไปโดยลาดับนวเกโดยประโยชน์ตลอดไม่ว่าจะพิจารณาข้างนอกหรือจะพิจารณาข้างในเป็นประโยชน์ทั้งนั้นแต่พิจารณาไปยี่เหล่งมันก็เป็นยึดเหล่งไปหมดไม่เป็นธรรมให้อยู่ด้วยกันก็นานเป็นยังไงภาวนาอันถึงไม่ได้เรื่องได้ราว สอนก็สอนถูกจุดที่หมายที่แง่พุ่งมุ่งอยู่แล้วมาผู้ปฏิบัติอืมถึงไม่เป็นไปว่าแสดงมันไม่ได้เป็นไปตามที่สอนนี่เป็นไปตามที่สอนมันจะไปไหนพ้นวะเพราะว่าต้นเราเกหหมัดมาสอนนี่มันด้อวดนะผู้ตามคจริงนนี่ในงานการสอบแสดงห,หาครูอาจารย์ที่ถูกต้องแม่นยำในการ ให้วาสั่งสอนจึงเป็นสิ่งจําเป็นมากทีเดียวสำหรับผู้ศึกษาผู้ปฏิบัติทั้งหลายาตํางที่จากครูอาจารย์ไม่ได้เรายอมมาก0้อยเปอร์เซนต์หนึ่งความยากอยากเท่าไรก็อยากแต่ว่าดาเนินไม่ถูกมันก็ไม่ได้ผมนะตรงนีผมม้ผู้แนะนําอุบายวิธีสัำวิธีต่างๆในการปฏิบัตินั้นนั้นจะเข้าใจแล้วจริงจังต่อ สิ่งที่ได้ยินได้ฟังนำมาพูดปฏิบัติตัวจริงๆผลจะต้องเกิดขึ้นแน่นอนนี่ว่าถ้ามันจริงจังมันรากฏนีนะสมาธิมันจะไปไหนพ้นหว่มีนความพุ่งร้างพอไหลผายพุ่งซ้าน,าาานก็รู้อยู่แล้วว่ากิเลสผายฟุ่งร้างมันพุ่งช่านที่ตรงไหนตั้งหน้าตั้งตาเข้าตรงนั้นเข้าจุดนั้นบังคับกันที่จุดนั้นเหมือนจะ เอาเป็นก็เป็นตายก็ตายฟากกับลงนั้นสติจปัญญาถ้าถ้าจะใช้ปัญญาก็ใช้ลงที่นั่นถ้าจะใช้สติจอบบังคับกันไม่ให้มันจิตมันจะไปไหนว่าจิตอ่าสมมุติว่าบริกรรมทางไม่ถี่อย่เช่นเราบริกรรมทําบุตรใด,ดเพิ่มพื้นฐาเบื้อง,งต้นเราบริกรรมห่างไม่ถี่มันแทรกได้ความคิดปรุงแต่องออกมาได้ขยับเข้าไปความตั้งใจมีอยู่ขยับเข้าจนถี่ยิบ คี่ยิบขนาดไหนก็มีความตั้งใจอยู่นั้นให้รู้เหตุรู้ผลของมันมันจะเป็นยังไงจิตี่มันรู้ทําไมไม่รู้นี่เคยทําแล้วหนอาจจะมาพูดเฉยเฉยสงบขึ้นได้นั่นเนี่ยก็ได้คติหนึ่งขึ้นมาอีกนอกจากรับประโยชน์ในขณะนั้นแล้วยังเป็นคติเรื่องสอนตนต่อไปอีกในวาระต่อไป ทำอะไรถ้าไม่ถึงเหตุถึงผลถึงคิดถึงถิงมัน,ม,นมันก็ไม่ทราบเหตุทราบผลได้ชัดเจนประจักษ์กับตัวเลยนันก็เราและแวหละเลี้ยวเล้วไหล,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 ลอยู่นั้นวันนี้ก็อย่างนี้วันหน้าก็อย่างนั้นวันไหนกัวันนั้นมเมื่อกับอย่างันั้นเราก็เราไม่ไม่ถึงไม่จังอะไรตะกินที่ควรต่กินนี้ไม่เกิดผลเกิดประโยชน์เลยท่านปัญญาอธิบายงงงน